ยุคสมัยที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันอย่างแยกไม่ออก การหารายได้จึงไม่ได้จำกัดอยู่ แค่การทำงานประจำอีกต่อไป ช่องทางใหม่ๆผุดขึ้นมากมาย และหนึ่งในนั้นคือ การขายของออนไลน์ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องลงทุนมหาศาล การหารายได้เสริมจากการขายของออนไลน์ กลายเป็นทางเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มพูนรายได้ หรือผู้ที่กำลังมองหาอิสรภาพทางการเงิน ด้วยข้อดีที่เข้าถึงง่ายต้นทุนต่ำและยืดหยุ่นสูง ทำให้การขายของออนไลน์กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จสำหรับหลายๆ คน การเปิดร้านค้าออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านจริงให้วุ่นวาย ไม่ต้องเสียค่าเช่าพื้นที่ราคาแพง หรือกังวลเรื่องการจัดการสต็อกสินค้าจำนวนมาก เพียงแค่มีสินค้าที่น่าสนใจช่องทางการขายที่เหมาะสม และความตั้งใจจริงก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ได้แล้ว แพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง Shopee Lazada หรือ Facebook Marketplace เปรียบเสมือนห้างสรรพสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ ที่มีผู้ใช้งานจำนวนมากรอเข้ามาเลือกซื้อสินค้าของเรา การเริ่มต้นขายของบนแพลตฟอร์มเหล่านี้จึงเป็นเหมือนการเปิดร้านในทำเลทอง ที่มีโอกาสเข้าถึงลูกค้าได้หลากหลายกลุ่ม เคล็ดลับสำคัญในการขายของออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จ คือการเลือกสินค้าที่ตรงกับความต้องการของตลาด หรือสินค้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งการวิเคราะห์ตลาดอย่างละเอียด การสำรวจความต้องการของผู้บริโภค และการติดตามเทรนด์ใหม่ๆ จะช่วยให้เราค้นพบสินค้าที่ใช่ และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้มากที่สุด เมื่อได้สินค้าที่ต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการทำการตลาดดิจิทัล เพื่อสร้างการมองเห็นและดึงดูดลูกค้า การใช้เครื่องมือทางการตลาดออนไลน์ต่างๆ เช่น การทำ เอส อี โอ Search Engine Optimization การยิงแอดโฆษณาบน Facebook หรือ Instagram และการสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ จะช่วยให้ร้านค้าของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น และเพิ่มโอกาสในการขาย การสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยสร้างความแตกต่างและความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าของเรา การออกแบบโลโก้ที่สวยงาม การสร้างเรื่องราวของแบรนด์ที่น่าสนใจ และการดูแลลูกค้าอย่างดี จะช่วยสร้างความประทับใจและความภักดีให้กับลูกค้า อย่ามองข้ามความสำคัญของการบริการลูกค้า เพราะความพึงพอใจของลูกค้าคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จในการขายของออนไลน์ การตอบคำถามลูกค้าอย่างรวดเร็ว การแก้ไขปัญหาอย่างมืออาชีพ และการใส่ใจในทุกรายละเอียด จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าของเราอีกครั้ง การขายของออนไลน์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การหารายได้เสริมเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะต่างๆ ที่จำเป็นต่อการทำธุรกิจ เช่น ทักษะการตลาด ทักษะการขาย ทักษะการบริหารจัดการ และทักษะการแก้ไขปัญหา การเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จะช่วยให้เราก้าวหน้าในเส้นทางธุรกิจออนไลน์ได้อย่างมั่นคง รายได้เสริมที่ได้จากการขายของออนไลน์ สามารถนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ลงทุนเพิ่มเติมในธุรกิจ หรือเก็บออมไว้ใช้ในอนาคตการมีรายได้เสริม จะช่วยเพิ่มความมั่นคงทางการเงิน และทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น สำหรับผู้ที่มุ่งมั่นและตั้งใจจริง รายได้เสริมจากการขายของออนไลน์ สามารถพัฒนาไปเป็นรายได้หลักได้ในอนาคต หลายคนเริ่มต้นจากการขายของเล็กๆน้อยน้อยในเวลาว่างและค่อยๆ ขยายธุรกิจจนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์เต็มตัว การขายของออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด เพียงแค่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ก็สามารถประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ได้ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกเคล็ดลับและเทคนิคต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นและประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ ตั้งแต่การเลือกสินค้าการทำการตลาด ไปจนถึงการบริหารจัดการร้านค้าออนไลน์ เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันถึงวิธีการค้นหาสินค้าที่ใช่ การสร้างแบรนด์ให้โดดเด่นการดึงดูดลูกค้าด้วยการตลาดดิจิทัล และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เพื่อให้คุณสามารถสร้างรายได้เสริมที่มั่นคง หรือแม้กระทั่งสร้างธุรกิจออนไลน์ที่เติบโตอย่างยั่งยืน เตรียมตัวให้พร้อมที่จะเริ่มต้นเส้นทางสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จ เพราะโอกาสในการสร้างรายได้และอิสรภาพทางการเงินอยู่แค่เอื้อมมือ การขายของออนไลน์ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงสินค้ามือหนึ่งเท่านั้น สินค้ามือสองก็เป็นที่ต้องการของตลาดเช่นกัน โดยเฉพาะสินค้าแบรนด์เนม หรือสินค้าหายากที่มีราคาค่อนข้างสูง การขายสินค้าแฮนด์เมดหรือสินค้าทำมือ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มีฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ สินค้าทำมือที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น มักจะเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการสินค้าที่ไม่เหมือนใคร การ Dropshipping เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการขายของออนไลน์ ที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าเอง เพียงแค่ทำการตลาดและรับออเดอร์ จากนั้นก็ให้ซัพพลายเออร์จัดส่งสินค้าให้ลูกค้าโดยตรง การ Affiliate Marketing เป็นการโปรโมทสินค้าของผู้อื่น แล้วรับค่าคอมมิชชั่นเมื่อมีคนซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของเรา เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง การสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจและมีประโยชน์ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการดึงดูดลูกค้า การเขียนบล็อก การทำวิดีโอหรือการสร้างอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของเรา จะช่วยให้ลูกค้าเข้าใจและสนใจสินค้าของเรามากขึ้น การใช้ Influencer Marketing เป็นการร่วมมือกับผู้ที่มีชื่อเสียงบนโลกออนไลน์ เพื่อโปรโมทสินค้าหรือบริการของเรา การเลือก Influencer ที่มีผู้ติดตามที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเรา จะช่วยเพิ่มการมองเห็นและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ของเรา การจัดโปรโมชั่นและส่วนลด เป็นอีกหนึ่งวิธีในการกระตุ้นยอดขาย การจัดโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเทศกาล หรือการให้ส่วนลดสำหรับลูกค้าใหม่ จะช่วยดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาซื้อสินค้าของเรามากขึ้น การเข้าร่วมกลุ่ม Facebook หรือ ไลน์ ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของเรา จะช่วยให้เราเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรง และสามารถโปรโมทสินค้าของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้า และปรับปรุงกลยุทธ์การตลาดของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้จากความผิดพลาด เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ การยอมรับความผิดพลาด และนำมาปรับปรุงแก้ไข จะช่วยให้เราพัฒนาตนเองและธุรกิจของเราให้เติบโตยิ่งขึ้น เมื่อเราเริ่มทำการตลาดดิจิทัลสิ่งสำคัญคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า การตอบคำถามและแก้ไขปัญหาของลูกค้าอย่างรวดเร็วและเป็นกันเอง จะช่วยสร้างความพึงพอใจและความภักดีต่อแบรนด์ของเรา การสร้างคอมมูนิตี้ออนไลน์ของลูกค้า เป็นอีกหนึ่งวิธีในการสร้างความผูกพันกับแบรนด์ การจัดกิจกรรมออนไลน์หรือการสร้างกลุ่มสนทนา จะช่วยให้ลูกค้าได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์เกี่ยวกับสินค้าของเรา การพัฒนาสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถแข่งขันในตลาดได้ การรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าและนำมาปรับปรุงสินค้าและบริการของเรา จะช่วยให้เราตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น การมองหาช่องทางใหม่ๆในการขายของออนไลน์ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามการขยายช่องทางการขายไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น TikTok หรือ Instagram จะช่วยให้เราเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆได้ การสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราแตกต่างจากคู่แข่ง การสร้างเรื่องราวของแบรนด์การออกแบบโลโก้ และการสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ จะช่วยให้ลูกค้าจดจำและชื่นชอบแบรนด์ของเราได้ การลงทุนในเทคโนโลยี เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การใช้ระบบจัดการร้านค้าออนไลน์ การใช้โปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลและการใช้เครื่องมือการตลาดอัตโนมัติ จะช่วยให้เราประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย การจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจของเราเติบโตอย่างยั่งยืน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายการวางแผนภาษี และการบริหารจัดการกระแสเงินสด จะช่วยให้เราควบคุมการเงินของธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ การหาที่ปรึกษาทางธุรกิจเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด การเงิน หรือกฎหมายจะช่วยให้เราได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ และหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น การรักษาแรงจูงใจในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จ และการหาแรงบันดาลใจจากผู้อื่น จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไป การรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงาน เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม การจัดสรรเวลาให้กับการพักผ่อน การออกกำลังกาย และการใช้เวลากับครอบครัว จะช่วยให้เรามีความสุขและมีสุขภาพที่ดี การสร้างเครือข่ายกับผู้ประกอบการรายอื่น เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง การเข้าร่วมงานสัมมนาการประชุมหรือกลุ่มผู้ประกอบการ จะช่วยให้เราได้แลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์และสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ การเป็นผู้ให้ก่อนเป็นผู้รับ เป็นหลักการที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ การให้ความช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน จะช่วยสร้างความไว้วางใจและความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว การเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลก การอ่านหนังสือการเข้าอบรม และการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น จะช่วยให้เราพัฒนาตนเองและธุรกิจของเราให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง การขายของออนไลน์ไม่ได้เป็นเพียงแค่การหารายได้เสริม แต่ยังเป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน การเริ่มต้นอาจดูยาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นความอดทนและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เราสามารถประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ได้ การสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าของเรา เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราโดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูง การนำเสนอคุณค่าที่ไม่เหมือนใคร การสร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์ที่น่าสนใจ และการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า จะช่วยให้ลูกค้าจดจำและชื่นชอบสินค้าของเรา การสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าออนไลน์ของเรา เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ลูกค้ามั่นใจในการซื้อสินค้า การแสดงความคิดเห็นของลูกค้า การให้ข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับสินค้า และการรับประกันสินค้า จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าของเรา การใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ เป็นสิ่งสำคัญในการโปรโมทสินค้าของเรา การสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจการตอบคำถามของลูกค้า และการจัดกิจกรรมบนโซเชียลมีเดียจะช่วยเพิ่มการมองเห็นและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า การเลือกสินค้าที่เหมาะสมเป็นปัจจัยสำคัญในการเริ่มต้นการขายของออนไลน์ การเลือกสินค้าที่เรามีความรู้ความเข้าใจ และเป็นสินค้าที่มีความต้องการในตลาด จะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับซัพพลายเออร์ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราได้รับสินค้าที่มีคุณภาพดี ในราคาที่เหมาะสมการเจรจาต่อรองราคา การสร้างความไว้วางใจ และการชำระเงิน ตรงเวลาจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับซัพพลายเออร์ การจัดการสต็อกสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยลดความเสี่ยงในการขาดแคลนสินค้า หรือสินค้าคงค้างการใช้ระบบจัดการสต็อกสินค้าการวางแผนการสั่งซื้อ และการตรวจสอบสต็อกสินค้าอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราควบคุมสต็อกสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดส่งสินค้าที่รวดเร็วและปลอดภัย เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า การเลือกบริษัทขนส่งที่มีคุณภาพ การแพ็คสินค้าอย่างระมัดระวัง และการแจ้งหมายเลขติดตามพัสดุให้กับลูกค้า จะช่วยให้ลูกค้าได้รับสินค้าอย่างรวดเร็วและปลอดภัย การรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราปรับปรุงสินค้าและบริการของเรา การขอความคิดเห็นจากลูกค้า การตอบสนองต่อข้อร้องเรียน และการนำความคิดเห็นของลูกค้ามาปรับปรุงธุรกิจ จะช่วยให้เราตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น การวัดผลและวิเคราะห์ข้อมูล เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราประเมินผลการดำเนินงานของธุรกิจ การใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล การติดตามยอดขายและการวัดผล อาร์ โอ ไอ Return on Investment จะช่วยให้เราเข้าใจผลการดำเนินงานของธุรกิจ และปรับปรุงกลยุทธ์การตลาดของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราอยู่รอดในตลาดที่มีการแข่งขันสูง การติดตามข่าวสาร การเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และการปรับกลยุทธ์การตลาดให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง จะช่วยให้เราสามารถแข่งขันในตลาดได้อย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง การอ่านหนังสือการฟังพอดแคสต์ และการเข้าร่วมสัมมนา จะช่วยให้เราได้รับแรงบันดาลใจ และความรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จ การสร้างทีมงานที่มีคุณภาพ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจของเราเติบโตอย่างรวดเร็ว การคัดเลือกบุคลากรที่มีความสามารถ การให้การฝึกอบรมและการสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี จะช่วยให้ทีมงานของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมอบหมายงานที่เหมาะสมให้กับแต่ละคน เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ทุกคนสามารถใช้ศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ การให้ฟีดแบ็กอย่างสม่ำเสมอ และการให้รางวัลเมื่อทำสำเร็จ จะช่วยให้ทีมงานของเรามีกำลังใจในการทำงานต่อไป การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ทีมงานของเรามีความผูกพันกับองค์กร การสร้างค่านิยมที่ชัดเจน การส่งเสริมการทำงาน เป็นทีมและการให้ความสำคัญกับความสุขของพนักงาน จะช่วยสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี การเป็นผู้นำที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงาน การเป็นแบบอย่างที่ดี การสื่อสารอย่างชัดเจน และการให้ความไว้วางใจ จะช่วยให้ทีมงานของเราเคารพ และเชื่อมั่นในผู้นำ การเริ่มต้นการขายของออนไลน์อาจเป็นเรื่องท้าทาย แต่ด้วยความตั้งใจจริง ความอดทน และการเรียนรู้อย่างไม่หยุดนิ่ง ทุกคนสามารถสร้างรายได้เสริม และอาจต่อยอดเป็นธุรกิจหลักที่มั่นคงได้ในอนาคต การขายของออนไลน์ไม่ใช่แค่การขายสินค้า แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า สร้างแบรนด์ และสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน ดังนั้นหัวใจสำคัญของการประสบความสำเร็จในการสร้างทีม และการเป็นผู้นำที่ดี จะส่งผลโดยตรงต่อการเติบโตของการขายของออนไลน์ของคุณ การขายของออนไลน์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ช่องทางในการสร้างรายได้เสริมเท่านั้น แต่เป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน การเรียนรู้และพัฒนาทักษะอยู่เสมอ การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของตลาด และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ จงจำไว้ว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ความอดทน และความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค การขายของออนไลน์ ต้องการความใส่ใจในทุกรายละเอียด ตั้งแต่การเลือกสินค้าการทำการตลาด ไปจนถึงการบริการลูกค้าขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเดินทางบนเส้นทาง การขายของออนไลน์ สร้างรายได้เสริมที่งอกเงย และเติบโตเป็นธุรกิจที่มั่นคงได้ในที่สุด คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านกล้าที่จะเริ่มต้น และสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆในโลกของการขายของออนไลน์ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย